สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ 14 มิถุนายน 2567 ค่ะ พบกับดิฉัน จุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานีรถไฟหัวหินค่ะ วันที่ 14 มิถุนายน 2567 นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานีรถไฟหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยนายสุรพงษ์ปิยโชติ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม นายอวิรุธทองเนตร รองผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทย โดยได้รับฟังแนวทางการพัฒนารถไฟทางคู่สายใต้ กับของดีวิถีริมราง ส่งเสริมการท่องเที่ยว พร้อมชิมอาหารพื้นถิ่นอัตลักษณ์ประจำสถานีต่างๆ เช่นห่อหมกทะเลย่าง ตะโก้เสวย สถานีหัวหิน ข้าวกระทงหนองปลาดุก สถานีชุมทางหนองปลาดุก ก่อนเยี่ยมชมขบวนรถ SRT Royal Blossom ซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยได้รับมอบขบวนรถโดยสารชนิดนั่งปรับอากาศ ฮามานะสุ จากบริษัทฮอกไกโดไรเวย์คอมพานี ประเทศญี่ปุ่นจำนวน 10 คัน ซึ่งได้ดำเนินการปรับปรุงตู้โดยสารชุดแรกจำนวน 5 คัน ภายใต้ชื่อ SRT Royal Blossom เพื่อช่วยเสริมศักยภาพในการเดินทางและการท่องเที่ยวในประเทศ และพบปะพูดคุยกับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาถ่ายรูปที่สถานีรถไฟหัวหิน สถานีรถไฟหัวหินเป็นสถานีที่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดในประเทศไทย มีพลับพลาจตุรมุขเป็นเอกลักษณ์ของสถานี ซึ่งถูกสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 อาคารหลังแรกของสถานีรถไฟหัวหิน ถูกสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2454 ต่อมาในปีพ.ศ. 2469 ได้ปรับปรุงสร้างอาคารขึ้นมาใหม่ ซึ่งอาคารหลังนี้มีรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบครึ่งตึกครึ่งไม้ โดยได้รับอิทธิพลมาจากสถาปัตยกรรมวิกตอเรีย โดยอาคารตกแต่งด้วยสีครีม ตัดด้วยสีแดงเข้ม มีลวดลายประดับอย่างสวยงาม มีหอสัญญาณประแจกล สะท้อนถึงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนับ 100 ปี แม้ปัจจุบันจะมีการเปิดใช้สถานีรถไฟหัวหินแห่งใหม่ เพื่อรองรับโครงการรถไฟทางคู่ แต่อาคารสถานีรถไฟหัวหินแห่งเดิม ยังคงได้รับการดูแลรักษาเป็นอย่างดีจากการรถไฟแห่งประเทศไทย และมีแผนการปรับปรุงอาคารสถานีและพลับพลาจตุรมุข เพื่อให้เป็นพิพิธภัณฑ์ทางประวัติศาสตร์ เป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่ช่วยส่งเสริมอัตลักษณ์การท่องเที่ยวเมืองหัวหิน ประชาชนร่วมบริจาคโลหิตในงานวันผู้บริจาคโลหิตโลกปี 2567 ค่ะ วันที่ 14 มิถุนายน พ.ศ. 2567 เวลา 9:30 น.ที่งานบริการโลหิตสถานีกาชาดหัวหินเฉลิมพระเกียรติ นายพลกิจ พวงวลัยศิลป์ นายอำเภอหัวหิน พร้อมด้วยนางอุษา พวงวลัยศิลป์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน นำคณะกรรมการและสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน สมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอปราณบุรี ร่วมงานวันผู้บริจาคโลหิตโลก 14 มิถุนายน ภายใต้แนวคิดเฉลิมฉลอง 20 ปีแห่งการให้ ขอบคุณจากใจถึงผู้บริจาคโลหิต มีนายชยาธรเฉียบแหลมผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดหัวหินพร้อมคณะ นายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน นายชีพสุขศรีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองหัวหิน แขกผู้มีเกียรติและนางสาวบุญสิตาเกิดก้าน รองชนะเลิศอันดับ1มิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ 2023 ร่วมต้อนรับผู้ร่วมบริจาคโลหิต โดยผู้บริจาคจะได้รับเสื้อยืดวันผู้บริจาคโลหิตโลกเป็นที่ระลึกแทนคำขอบคุณ สืบเนื่องจากองค์การอนามัยโลกและสหพันธ์สภากาชาดและสภาเสี้ยววงเดือนแดงระหว่างประเทศ สหพันธ์ผู้บริจาคโลหิตระหว่างประเทศ และสมาคมบริการโลหิตระหว่างประเทศ ได้กำหนดให้วันที่ 14 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันผู้บริจาคโลหิตโลก เพื่อให้เป็นวันที่ระลึกถึงดร.คาร์ล แลนสไตเนอร์ ชาวออสเตรเลียผู้ค้นพบหมู่โลหิตระบบ ABO ครั้งแรก ซึ่งถือเป็นการค้นพบที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่องานบริการโลหิตทั่วโลก และในปีนี้เป็นโอกาสครบรอบ 20 ปี วันผู้บริจาคโลหิตโลก ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติจึงได้จัดทำโครงการวันผู้บริจาคโลหิตโลก 2567 ขึ้นระหว่างวันที่ 10 ถึงวันที่ 14 มิถุนายน 2567 5 วัน ภายใต้แนวคิดเฉลิมฉลอง 20 ปีแห่งการให้ ขอบคุณจากใจถึงผู้บริจาคโลหิต ณ ศูนย์บริการโลหิตทั่วประเทศ เพื่อขอบคุณผู้บริจาคโลหิตพลาสมาและเกล็ดเลือด พร้อมสร้างความตระหนักถึงความจำเป็นของการบริจาคโลหิต รณรงค์ให้ผู้บริจาคโลหิตมีส่วนร่วมในการช่วยชีวิตผู้ป่วย เพราะโลหิตยังคงเป็นยารักษาโรคที่สำคัญ ซึ่งต้องได้มาจากการบริจาคเท่านั้น แถลงข่าวงานมหกรรมผลไม้และของดีป่าละอูครั้งที่ 11 ค่ะ
ปลูกพืช
เวลา 11 นาฬิกาวันที่ 14 มิถุนายน 2567 ที่ลานด้านหน้าศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน นายนพพล วัฒนากร ปลัดอำเภอหัวหิน รับมอบจากนายพลกิจ พงษ์ไรศิลป์ นายอำเภอหัวหิน เป็นประธานงานแถลงข่าวงานมหกรรมผลไม้และของดีป่าละอูครั้งที่ 11 จัดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ มีนายวัชระกำพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ กล่าวต้อนรับและรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน ก่อนการแถลงข่าวจากนั้นได้ให้มีการเดินแบบโดยผู้เข้าประกวดธิดาทุเรียนป่าละอูจำแลง เพื่อประชาสัมพันธ์เชิญชวนชายหญิงอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปร่วมการประกวด โดยมีนางสาววรการถาวร รองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ นางศันสนีย์เกษตรศิลป์สมบัติเกษตรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นางวาสนาศรีกาญจนานายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำร่วมแถลงข่าว ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนเข้าร่วม ซึ่งกิจกรรมการจัดงานมหกรรมผลไม้และของดีป่าละอูครั้งที่ 11 จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 27 มิถุนายน พ.ศ. 2567 ถึงวันที่ 3 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 ที่บริเวณลานกิจกรรมข้างองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ นายวัชระกำพรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยสัตว์ใหญ่กล่าวว่า สำหรับทุเรียนป่าละอูจะเริ่มออกผลผลิตสู่ท้องตลาดตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงเดือนสิงหาคม โดยขณะนี้เริ่มมีทุเรียนป่าละอูบางส่วนออกจำหน่ายแล้ว ดังนั้นอำเภอหัวหินร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ จัดงานมหกรรมผลไม้และของดีป่าละอูครั้งที่ 11 ขึ้น เพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่ายทุเรียนให้กับผู้บริโภคโดยตรง โดยเฉพาะทุเรียนป่าละอูมีเอกลักษณ์สำคัญคือ เป็นทุเรียนหมอนทองที่ได้รับการรับรองมาตรฐานสินค้า GI ตลอดจนเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรในพื้นที่ ซึ่งจะสร้างรายได้ให้กับชุมชนตามมา พร้อมเชิญชวนเที่ยวงานงานมหกรรมผลไม้และของดีป่าละอูครั้งที่ 11 สร้างรายได้และช่องทางการตลาดให้เกษตรกร และกระตุ้นท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ภายในงานจะมีเกษตรกรชาวสวนในพื้นที่นำผลไม้และพืชผลทางการเกษตร อาทิเงาะ มังคุด สับปะรด และของดีต่างๆ ในพื้นที่ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่มาจำหน่าย โดยเฉพาะทุเรียนป่าละอู ทั้งพันธุ์หมอนทองและชะนี ซึ่งเกษตรกรผู้ปลูกได้คัดทุเรียนป่าละอูเกรด A จากสวนโดยตรง นำมาจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวได้ลองชิมที่ศูนย์แสดงสินค้าโอท็อปตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ ในราคาเดียวกันทุกร้าน กิโลกรัมละ 250 บาท พร้อมเน้นย้ำให้เกษตรกรตัดทุเรียนที่มีคุณภาพมาจำหน่าย นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์กลุ่มแม่บ้านสินค้าโอท็อป สินค้าเกษตรแฟร์ ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เครื่องมือการเกษตร เฟอร์นิเจอร์ สินค้าโรงงานมาร่วมจำหน่ายตลอดงาน พร้อมศิลปินนักร้องดังบนเวทีทุกค่ำคืน ซึ่งนอกจากนักท่องเที่ยวจะได้ชิมทุเรียนป่าละอูแสนอร่อยจากสวนโดยตรงแล้ว ยังได้ชมวิถีชีวิตหมู่บ้านชาวไทยภูเขา และน้ำตกป่าละอูเลื่องชื่อที่มีความสวยงาม สามารถเข้าเที่ยวชมได้ทั้งปี ลิงเขาช่องกระจกสร้างความเดือดร้อนค่ะ วันที่ 13 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์รายงานว่า จากกรณีได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านและเจ้าหน้าที่หน่วยงานราชการที่มาติดต่อราชการ ที่ศาลากลางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ว่าถูกลิงแสมเขาช่องกระจกสร้างความเดือดร้อนตามแย่งสิ่งของ และรื้อสิ่งของบริเวณภายในกระบะท้ายรถ รวมถึงดึงกระจกรถได้รับความเสียหาย หลังจากที่ได้นำรถไปจอดไว้บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หลังใหม่ฝั่งทิศเขาช่องกระจก ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้เดินทางลงพื้นที่ไปสังเกตการดูพฤติกรรมของกลุ่มลิงแสม พบว่ามีลิงแสมไม่ต่ำกว่า 2-3 ตัว เดินตามเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานราชการ ซึ่งถือสิ่งของสัมภาระต่างๆ ลงมาจากศาลากลางจังหวัดเพื่อกลับมาที่รถ เพื่อจะแย่งหาสิ่งของหรืออาหาร จนทำให้เจ้าหน้าที่ราชการรายดังกล่าว ต้องถือสิ่งของสัมภาระอย่างระมัดระวังไม่ให้ถูกลิงแย่ง และรีบเดินหนีลิงกลุ่มดังกล่าว แต่กลุ่มลิงอันธพาลก็ยังติดตามไปอย่างไม่ลดละ เดินดักหน้าดักหลังและกระโดดขึ้นรถ เมื่อเจ้าหน้าที่ข้าราชการรายดังกล่าวซึ่งเป็นผู้เสียหายเปิดประตูรถ เพื่อจะเตรียมขับรถหลวงกลับสำนักงานปรากฏว่ากระจกมองข้างด้านขวาถูกลิงดึงหายไปแล้ว จนทำให้เจ้าหน้าที่ข้าราชการเกิดความเซ็งไม่รู้จะทำอย่างไร และขับรถกลับอย่างไร ตามหากระจกที่หายก็ไม่พบ เมื่อไม่มีกระจกมองข้างเพื่อดูรถด้านหลังและรถด้านข้างที่ขับตามมานายวิษณุแก้วเนตรผู้อำนวยการกองช่างองค์การบริหารส่วนตำบลทรายทอง อำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เปิดเผยว่า ตนเองเดินทางมาประชุมราชการที่ศาลากลางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งได้นำรถมาจอดไว้ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดใกล้กับสัญญาณไฟแดง และเมื่อมาถึงที่รถก็พบว่ากระจกมองข้าง ถูกลิงดึงสูญหายไปแล้ว ไม่รู้เอาไปไว้ที่ไหน ตนเองก็รู้สึกเซ็งและไม่รู้จะทำอย่างไงที่ถูกลิงมารบกวนทำให้รถหลวงที่ตนขับมาได้รับความเสียหาย ก็คงต้องพยายามขับรถกลับไปสำนักงาน และทำเรื่องแจ้งขอซ่อมบำรุงให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติ ซึ่งปัญหาลิงรบกวนสร้างความเดือดร้อน ทราบว่ามีรถคันอื่นถูกลิงรื้อค้นรบกวนสร้างความเสียหายบ่อยครั้งหลายคัน แต่สำหรับตนเองเพิ่งเจอเป็นครั้งแรก จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ปัญหาเหมือนกับลิงที่จังหวัดลพบุรีหรือย้ายไปไว้ที่อื่น
หลังกระบะ ถ้ามีคนอยู่มันไม่ขึ้น
อืม
แต่ถ้าเอาเนี่ยไม่อยู่เห็นไหม
อ๋อก็คืออันนี้เราวันนี้เราโดนดึงกระจกไป
โดนกระจกไปแล้วเรียบร้อย
ของ แล้วของคันอื่นๆนี่โดนไหมเห็นเคยเห็นคนโดนกันไหม
ส่วนมากก็ โดนกันนะไม่ใช่เห็นนะ
ก็โดนกันเยอะเยอะนะ
โดนเป็นประจำ
โดนประจำ
และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆ ได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965-2444 และสามารถรับฟังข่าวได้ที่สถานีวิทยุหัวหินซิตี้เรดิโอคลื่นความถี่ 88.75 เมกะเฮิรตซ์สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ